น้องสาว Krixi กับชายฉกรรจ์ทั้งห้า Golden เติมเกม เติมเกม rov HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ rov กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ คือตอนนี้ก็มีโพยขึ้นมานะคะว่าอยู่ๆ Krixi หายไปไหน บางคนก็บอกว่าโดนรุมแกล้ง บางคนก็บอกว่าโดนขัง บางคนก็บอกว่านอนข้างถนน บางคนก็บอกว่ากำลังโดน nerf เดี๋ยวยิงเองจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า Krixi ที่แท้จริงหายไปไหน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันหนึ่ง Krixi ได้เดินเข้าไปเล่นในป่าเป็นปกติ
Okay.
แต่ทว่าวันนั้นเธอได้เจอกับกลุ่มโจรชายฉกรรจ์ชุดหนึ่ง Krixi รู้สึกว่าผู้ชายกลุ่มนี้เป็นคนที่ไม่ดีแน่นอนจึงได้วิ่งหนี ในระหว่างที่เธอวิ่งหนีเธอก็ได้เจอเข้ากับไม้และหมอน แน่นอนว่าเธอเลือกหมอน เพราะว่าเลือกไม้ไปยังไงก็สู้ผู้ชายไม่ได้อยู่ดี แต่สุดท้ายแล้ว Krixi ก็โดนจับกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งห้าคนบอกว่าให้เธอน่ะส่งเงินมาทั้งหมด หรือว่าของมีค่าที่เธอมีส่งมา
Nope.
และเธอได้แต่ตอบว่าฉันไม่มี กลุ่มชายฉกรรจ์จึงยื่นข้อเสนอให้เธอบอกว่างั้นก็ตัวเธอมาแลก และในจังหวะนั้นเองก็มีรถของเพื่อนสาวเธอขับผ่านมาพอดี เธอจึงบอกให้เพื่อนของเธอน่ะช่วยด้วย แต่เพื่อนของเธอนั้นก็ปฏิเสธบอกว่าเธอเป็นคนบอกให้ จี เอ็ม nerf พวกฉันขอให้หล่อนโดนลงโทษบ้าง ในระหว่างนั้น Krixi ก็ขอพวกโจรแป๊บหนึ่ง และผ่านไป ห้า นาที Krixi ก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับรองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน Krixi เธอเสียใจเรื่องเพื่อนสาวมากทำอะไรไม่ได้ก็เลยกวักมือให้พวกชายฉกรรจ์ทั้งห้าน่ะเข้ามาพร้อมกัน และเมื่อหนึ่งคืนผ่านไป
และ
พวกกลุ่มโจรชายฉกรรจ์ทั้งห้าก็ได้เอา Krixi มาทิ้งไว้ในป่า Krixi ก็ได้แต่นอนเสียใจร้องไห้ว่าทำไมชีวิตของตนเองต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ว่า
และนี่ก็จะเป็นเพียงเรื่องเล่า rov ที่แต่งขึ้นมาเองหากชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องถัดไป
หาก